เอานะครับวันนี้สวัสดี เอฟ ซี ช่องอาจารย์หนูซีแซดทุกคนนะครับวันนี้น้องก็จะมาทำทำไอ้นั่นให้ดูหลังจากที่ เอฟ ซี ได้ถามมานะครับทำการทำเกี่ยวกับพวกลูกกระสุนนะครับลูกกระสุนซ้อมบรรจุลูกกระสุนดัมมี่นะครับเออเราทำไว้เพื่อฝึกซ้อมนะครับฝึกซ้อม อันนี้น้อง ใส่ชุดแบบ พลเรือนมันถ้าใส่ชุดเจ้าที่มันอึดอัดนะครับทำอะไรมันก็ ขัดใจไปหมดเออนี่เราเออมาชุดบ้านนะครับวันนี้มาชุดบ้าน อันดับแรกเออเอานี่เราซื้อมานะครับอุปกรณ์ก็จะซื้อมา อันนี้ไอแกะแกะสลักนะครับแกะสลักพวกไม้พวกอะไรนะครับมันจะมีหัวนะครับหัวมาให้เราประมาณสี่สี่อย่างนะครับหัวนี่มาสี่อย่าง แล้วก็ แล้วก็สว่านนะครับ สว่าน สว่านเราไว้ไว้เจาะไว้ขัดไว้ทำบ้านทำอะไรแล้วนะครับ อันนี้เรา ชาร์จแบตเราเทสดูก่อนนะครับว่าผมชาร์จแบตมาเต็มหรือเปล่า โอเค อันดับแรกผมก็จะมา สอนเทคนิค เทคนิคให้ เอฟ ซี ก่อนนะครับขั้นต้น ให้พวกพี่ๆพี่ๆ ไปฝึกแรงบีบของมือก่อนนะครับการที่เราจะขึ้นลำมือเดียวกันที่เราจะชักขึ้นมาแล้วก็กำแล้วก็ ยิงนะครับอ่า อันนี้น้องก็จะเอาปืนมาประกอบประกอบให้ดูนะครับนี่ เหมือนที่น้องสอนไปนะครับน้องสอนแล้วก็อัดเทคนิคให้ เอฟ ซี ให้มีความรู้เรื่องปืนมากขึ้นแล้วก็ได้เสริมสร้างทักษะ ความรู้นะครับ การที่เราชอบอาวุธปืนเนี่ยหนึ่งเราต้องรู้หนึ่ง กฎหมายกฎหมายอาวุธปืนการพกพาอาวุธปืน การยิง ต้องยิงแม่น เก่งทฤษฎี แล้วก็เก่งปฏิบัติเออแล้วก็เก่งเรื่องความรู้แล้วก็ห้าซ่อมได้อืมถ้าปืนเราชำรุดเสียหายอะไรเราสามารถแต่งแล้วก็ ซ่อมเองได้หรือว่าเราสามารถ modify ได้เออ เขาเรียกงาน ดี ไอ วาย นะครับเออ นี่การขึ้นลำปุ๊บเราก็ดึงแบบนี้นะครับที่น้องสอนจับจับไว้จับจับไว้นิดเดียวจับไว้นิดเดียวแล้วเราก็กำกำเสร็จแล้วก็ ใช้นิ้วโป้นะครับใช้นิ้วโป้นี่ ยึดไว้ อ่า เดี๋ยวน้องจะทำให้ดูนะ น้องจะทำให้ดูนะครับเคลียร์ปืนก่อน เคลียร์ปืนลั่นไกไปในทิศทางที่ปลอดภัย โอเค นี่อันดับแรกนะครับอันดับแรกน้องก็จะมาสอนขึ้นแบบนี้ก่อนในการจับนะครับในการจับเรา เราใช้นิ้วอ่าฝึกนิ้ว นิ้วสามนิ้วนี้ให้แข็งแรงก่อนนะครับฝึกเออ เวลาว่างแล้วก็ทำแบบนี้ ทำแบบนี้นะครับอ่าสามนิ้วเราจะได้แข็งแรงทีนี้เราล็อกไว้ อ่าสามนิ้วนี้ล็อกไว้ล็อกไว้ตรงปลายนะครับตรงปลายสไลด์นี่ ล็อกล็อกไว้เสร็จใช้มือนี้ประคองนะครับใช้มือนี้ประคองแต่จะขึ้นแบบชักขึ้นมาขึ้นมือเดียวก็ได้แต่อันนั้นเราต้อง เทพขึ้นไปก่อนนะครับให้เราฝึกพื้นฐานก่อน เอ่อพื้นฐานของการยิงปืนเราต้องพื้นฐานแน่นนะครับถ้าเราพื้นฐานไม่แน่นเราจะไปเก่งไปแบบ advance ไปแบบขั้นเทพแบบโยนกระป๋องแล้วก็ชักยิงแบบนี้ไม่ได้นะครับเราต้องเริ่มจากศูนย์ก่อน เอ่ออันดับแรกเราต้อง รู้จักความปลอดภัยความปลอดภัยนะครับความปลอดภัยกฎหมายอะไรต่างๆความรู้ทีนี้เราพอเรามีเสร็จแล้วเราจะมาอัดทักษะอ่าทักษะการใช้อาวุธ อ่าปืนนะครับ ถ้าคนที่ใช้ไม่เป็น ใช้ไม่เป็นมันก็ไม่เกิดประโยชน์นะครับก็เหมือนเหล็กธรรมดาที่ เขาสร้างมา วางไว้ทับกระดาษนะครับวางไว้ทับกระดาษถ้าคนที่เอามาใช้ ใช้ประโยชน์ในทางที่ผิดก็จะผิดนะครับแต่ถ้าเราเอามาใช้ประโยชน์ในทางที่ถูกก็ถูกนะครับ อ่าปืนเขามีไว้ไม่ให้เราเอาไปทำร้ายใครนะครับปืนเรามีไว้เพื่อป้องกันชีวิตและทรัพย์สินแล้วก็ครอบครัวคนที่เรารักนะครับเออ อ่าทีนี้น้องน้องจะกำให้ดูนะครับล็อกสามนิ้วล็อกล็อกแล้วก็ดึงมา กำมา อ่ากำมาแบบนี้ขั้นต้นละเรามือนี้ประคองก่อนนะครับนี่คือการฝึกขั้นแรกนะครับอ่าเราฝึกแบบนี้ปุ๊บ แล้วก็ค่อย ค่อยค่อยๆปล่อยไปก็ได้อย่าเพิ่งโยนเดี๋ยวมันเดี๋ยวปืนมันหล่นนะครับเราปล่อยไปปุ๊บ และแล้วเราก็สลับมือ โยนโยนปุ๊บเชิดขึ้นแล้วก็สลับมือลงมานะครับ สลับมือลงมาปุ๊บแล้วเราก็ เหนี่ยวไกโอเค ทีนี้ทำฝั่งซ้ายก็ได้เมื่อเราถนัดฝั่งขวาแล้วเราชำนาญเราเออเราจะอัพตัวเองนะครับอัพตัวเองขึ้นไปอีกอืมเหมือนที่น้องบอกนะครับน้องน้องบอกมาแนะนำพี่ๆนะครับ อืม ทีนี้เราจับฝั่งนี้เออเหมือนซองอยู่ฝั่งนี้นะครับซองอยู่ฝั่งนี้ผมชักขึ้นมาชักขึ้นมาเสร็จแล้วกำใช้นิ้วสามนิ้วล็อกล็อกเสร็จแล้วก็กำ กำรวบมา อ่ากำรวบมาแบบนี้ กำให้มันได้แบบนี้นะครับให้ให้มันสุด ทีนี้พอเราปล่อยไปปล่อยปล่อยพร้อมโยนก็ได้ถ้าเราคล่องปล่อยเสร็จแล้วก็โยน แล้วก็ลั่นไก โอเค ทีนี้อันนี้ปืนน้องน้อง น้องลองไอ้ buffer แล้วนะครับ buffer มันจะเป็นพลาสติก พลาสติกไว้รองให้สปริงเราแข็งขึ้น เหมือนเรายิงมากๆเราเป็นนักกีฬาเรายิง ยิงเยอะๆทีนี้สปริงมันก็จะเริ่มจะล้า พอสปริงล้าแล้วทีนี้มันจะอ่อนนะครับเวลาเรา สั่นปืนแบบนี้ให้เราเช็คเลยถ้าปืนเราสั่นปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันดังแก๊ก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 อะไรแบบนี้ คือปืนบอกนั้นคือมันจะสึกหรอแล้วนะครับ ปืนบอกนั้นสึกหรอแต่นี่น้องได้แต่งปืนใหม่แล้วนะครับอ่าทำให้มันฟิตไม่ให้มันมีเสียงอะไรเลย อ่า คือสั่นไปเลย อืม อ่า ไม่มีเสียงนิ่งกิ๊บ เอ่อถ้าเราอยากรู้ว่าปืนนั้นแน่นไม่แน่นให้เราง้างนก ถ้าเราไม่ง้างนกมันจะชนกับไอ้นี่นะครับ ชนกับสไลด์ เพราะว่าชนกับสไลด์แล้วมันจะดัง อ่า พี่สังเกตดูพวกโค้นโค้นจุดสี่ห้าพวกโค้นจุดสี่ห้า เอ ซี พี พวกโค้นพวกรุ่นเก่าๆอ่ะพี่ลองไปทำดู ลองไปง้างนกแล้วก็สั่นดูมันจะดังกรก มันดังแก๊ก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 นั่นแหละอันนั้นคือปืนที่ไม่ฟิตนะครับ เขาไม่ได้ fitting มา เขาจะเว้นระยะคลายตัวนะครับ เหมือนเราประกอบรถประกอบอะไรพวกนี้ถ้าฟิตเกินไปก็ไม่ดีนะครับ อ่า เหมือนลูกหมากรถนั่นแหละ ถ้าเราทำฟิตเกินไปมันก็แตกนะครับ ลูกปืนมันก็แตก บูทมันก็สึก อ่า อันนี้น้องง้างแล้วก็สั่นให้ดูนะครับ อ่า เห็นไหมฟิตเปี้ย อืม อ่า อันนี้น้องลองลอง buffer แล้วนะครับ ข้างใน ลองพลาสติกอะไรเรียบร้อย อืม เดี๋ยวน้องถอดให้ถอดให้ดูก็ได้ ถอดให้พี่ๆดูนะครับ ถ้าน้องน้องว่างก็จะมาทำคลิปนะครับกลัวพี่พี เอฟ ซี คิดถึง แต่ผมก็รักพี่ๆทุกคนเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าพี่ๆทุกคนให้กำลังใจตลอดครับ ไม่ว่าจะเป็นเราท้อเราอะไรพวกนี้ พี่ๆ เอฟ ซี ก็น่ารักครับ นี่ buffer มันก็เป็นแบบนี้ นี่นะครับ มันจะเป็นสปริงแบบนี้ นี่สปริงนี่ สปริงที่เราเอามาลองเราสวมเข้าไปใน guide rod แล้วก็ใส่สปริงเข้ามานะครับ อืม แต่แต่ถ้า แต่ถ้าน้องน้องไม่ลอง น้องไม่ลองทีนี้ สปริงน้องมันนวลนะครับ สปริงน้องมันเริ่ม มันเริ่มล้าแล้ว ทีนี้ลำกล้องลำกล้องมันก็จะเป็นรอยนะครับเห็นไหม อ่า นี่ลำกล้องเราก็จะเป็นเป็นรอยนะครับ รอยสึกหรอ ทีนี้เราก็ต้องมาหาอะไรมาแต่งปืนเรานะครับ อันนี้ ถ้าเราไม่มีตังค์ซื้อใช่ไหมครับ ถ้าเราไม่มีตังค์ซื้อเราใช้ ใช้ฝาฝาขวด ฝาพลาสติกก็ได้ พลาสติกหรือพวกเป็นพวก ที่เขาเอาทำเครื่องเสียงอ่ะน้องน้องไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไร ที่ขาวๆอ่ะ อ่าที่คล้ายๆพลาสติกนะครับ ไม่รู้เขาเรียกอะไร แล้วก็มาตัด ตัดให้มันได้ได้แบบนี้ อ่าตัดให้มันได้แบบนี้ เราก็เอา กระดาษทรายอะไรขัดนะครับ แต่งอ่าแล้วก็เจาะรูให้มันเท่ากับ guide rod แล้วเราก็สวมเราจะเอากี่ชั้นก็ได้เออเพื่อที่จะให้ปืนเราฟิตเออเรา fitting เองเลย งาน ดี ไอ วาย อ่าทีนี้น้องจะก็จะประกอบเข้า ประกอบเข้ากับตัวปืน อืมเห็นไหมประกอบเข้ากับตัวปืนก็จะเป็นแบบนี้ อ่ามันก็จะลองลองไม่ให้ไม่ให้ตรงนี้ลำกล้องกับไกด์หลอดแล้วมันกระแทกกันนะครับมันก็จะไม่มีรอยเออปืนเราก็จะฟิต นี่น้องก็ใส่เข้าไปก่อนน้องประกอบให้ดูก่อนนะครับประกอบเก็บไว้ก่อน โอเค อ่าเสียงมันก็จะเปลี่ยนนะครับเสียงอะไรคือเวลาเราขึ้นลำเรารู้สึกได้เลยว่าเสียงมันจะไม่เหล็กมันจะไม่กระทบกับลำกล้องมันเลยครับอ่า อ่าเสียงจะดังฟิตฟิตฟิตเออเสียงแบบแน่น แล้วพอทีนี้ เอาอันที่สองนะครับอันที่สอง น้องมาต่อกันเลยนะเดี๋ยวคลิปมันยาว อ่าอันดับแรกเราต้องนี่ครับซื้ออันนี้มาถ้า เอฟ ซี คนไหนซื้อมาแล้วคอมเมนต์บอกน้องใต้คลิปด้วยนะครับคอมเมนต์ว่าครับ อาจารย์หนูครับผมซื้อมาแล้วพี่เออ น้องครับ พี่ซื้อมาแล้วเออพอเราซื้อมาแล้วเราก็มาฝึกนะครับ ฝึกกำนี่ อ่าช่วงช่วงนี้เรามันก็จะได้ แก่กล้ามขึ้นเลยนะครับช่วงนี้ อ่าแรงบีบเอ็นเรามันก็จะแข็งแรง เราปรับได้นี่ นี่เราปรับได้มันจะมีขีดปรับให้ ว่าเราจะเอากี่ปอนด์นะวันนี้เราฝึกกี่ปอนด์สิบปอนด์ พรุ่งนี้เราก็เพิ่มไปอีกอ่า อ่าบีบเข้าไป อืม ต้นแขนเราต้องแข็งแรงอ่า เราต้องฝึกดันพื้นก็ได้เล่นเล่นเวทก็ได้ให้กล้ามแขนต้นแขนเรามันมันมันใหญ่ มันแข็งแรงเวลาเรา ขึ้นลำมือเดียว อ่าขึ้นลำมือเดียวดึงมาแล้วก็ เบรกไว้นี่เออ เราจะได้ไม่เจ็บ พอเราฝึกฝึกฝั่งนี้ถนัดแล้วเรามาฝึกฝั่งนี้เออบีบ นับไปหนึ่งสองสามนะครับฝึกไปเรื่อยๆจนพอนี้กล้ามเนื้อเราแข็งแรง แรงบีบมือเรามันแข็งแรงแล้วทีนี้โอเค เราจะมาทำเหมือนน้องหนูดีกว่า เออทีนี้ก็จะมาทำเหมือนน้องหนูอ่ะเออน้องหนูสอนแบบนี้ สอนแบบนี้แล้วเราล็อกไว้เว้ยเรา กล้ามมือเราแข็งแรงแล้ว เราก็มาฝึกทีละนิดอ่าถ้าเรากลัวมันหนีบมือก็ทำฝั่งนี้ ซีแซดเขาจะได้เปรียบนะครับเขาจะหุ้มมาให้เห็นไหม เห็นไหม รางสไลด์ข้างบนเขาจะหุ้มหุ้มลำกล้องมาให้แต่ถ้าเป็นพวกก๊อกพวกก๊อกสิบเจ็ดก๊อกสิบเก้าก๊อกอะไรพวกนี้เราต้องระวังนะครับ เออถ้าซีแซดเรากำฝั่งซ้ายก็ได้เราได้เปรียบเออเพราะว่าเขาหุ้มมันนี้มาให้เรานะครับแล้วก็มือนี้จะประคองไว้ก่อน อ่าแล้วก็ กำกำเสร็จแล้วนี่เห็นไหมแล้วก็ปล่อย แล้วก็ยิง อ่าเราต้องเช็ดน้ำมันออกให้หมดในเวลาเราจะฝึกเราเช็ดออกให้หมดอย่าให้มีน้ำมันเพราะมีน้ำมันมันมันลื่นอืม มันลื่น ถ้าฝึกใหม่ๆก็ง้างนกไว้ก่อนก็ได้ครับ พี่ฝึกใหม่ๆพี่ง้างนกไว้ก่อนเราเอาให้เราชินก่อนพอเราชินเสร็จแล้วเราทีนี้จะลดนกลงแล้วก็ชักแล้วก็กำ อ่านี่เห็นไหมถ้ามันมันมีน้ำมันมันจะขึ้นไม่ได้ อ่ากำนะกำแบบนี้ เลยก็โยนในที่นอนโยนในที่นอนอ่าโยนปึ๊บอ่าถ้ามันหล่นปืนเราก็ไม่เสียหายนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวคลิปมันก็สิบสองนาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวสว่านในนี้น้องก็เตรียมมา ให้มาบอกพี่พี เอฟ ซี นะครับอ๋อลูกปืนหล่นหมดแล้ว เดี๋ยวน้องเก็บเก็บลูกกระสุนก่อน อืมลูกกระสุน อันนี้นะครับที่น้องบอกนี่มันจะมีสี่อย่าง อันนี้สี่อย่างสี่อย่างแล้วก็เลื่อนดู เลื่อนดูว่ามันมีอะไรมาให้เราบ้าง เราซื้อมายี่สิบบาท นี่มันก็จะมีหัวแบบนี้ นี่หัวแบบนี้ เอาไว้เอาไว้ซ้อร่องนะครับ นี่เอาไว้ซ้อร่องนี่หัวแบบนี้ อ่า เราไว้ซ้อซ้อหัวกระสุนนะครับ ซ้อร่องหัวกระสุน นี่นะครับเห็นไหม นี่เราใช้นี่ก็ได้ นี่ใช้ที่มันเกลียวแบบนี้ อ่า เอฟ ซี เห็นไหมครับ เอฟ ซี ทุกคนเห็นไหมครับ อ่า นี่เราก็เซาะเซาะเหมือนสับปะรดนี่ก็ได้ครับมันสับปะรด เราก็เซาะ เซาะตามร่อง เออเอาหัวหัวมันดันไว้กับไม้ก็ได้แล้วก็ใช้นี้ใช้นี้เซาะ อ่าเซาะเซาะร่องตรงนี้เราก็แต่งด้วยคัตเตอร์นะครับ คัตเตอร์มันจะคมอ่า คัตเตอร์มันจะคม อ่า เราก็เลือกเลือกดอกสว่าน ดอกสว่านที่มันน่ารักแอ๊บแบ๊วหน่อย อ่า ดอกสว่านที่เป็นแบบนี้ก็ได้ นี่ดอกสว่านเท่านี้ก็ได้ แล้วเราก็มาทำลูกกระสุนซ้อมแล้วนะครับลูกกระสุนเอาไว้ เอาไว้ฝึกซ้อมฝึกอะไรเรานะครับเออ นี่เราก็ เออถ้ามันตรงรูเราก็ อ่าเราก็คว้าน อ่า อ่าอันนี้เราก็ทำเป็นเครื่องหมายบวกก็ได้เออ นะครับ ทำเป็นเครื่องหมายบวกก็ได้ อันนี้ก็ทำเป็นหัวสับปะรด อ่าตรงกลางเราก็เจาะเจาะรู อ่าถ้าเราทำเสร็จมันก็หน้าตาแบบนี้ครับ เออเดี๋ยวความรู้ความรู้เดี๋ยวผม แถมให้อีกนิดนึง อันนี้คือ เกลียวเกลียวพี่พี่พี่อย่าเข้าใจผิดนะครับ เกลียวที่มันรีดลูกอ่ะพี่พี่เออมีคนมี เอฟ ซี ถามผมมาว่าพี่มันจะไม่ติดลำกล้องเหรอครับมันจะขึ้นไม่ติดขัดเหรอครับ เออเกลียวมันไม่ได้มันไม่ได้รีดตรงนี้นะครับอย่าลืมมันไม่ได้รีดตรงหัวกระสุนนี่นะครับเกลียวมันจะรีดไอ้ตรงในปลอกกระสุนนี่นะครับตรงช่วงตั้งแต่ช่วงนี้ อ่าตั้งแต่ตั้งแต่ช่วงนี้ไปนะครับเกลียวมันจะรีดอยู่ประมาณนี้ นี่ช่วงนี้ก็รีดประมาณนี้ เออมันไม่ได้รีดมาตั้งแต่หัวกระสุนนะครับฉะนั้น เอฟ ซี ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับไม่ต้องไปซีเรียสว่าเอ้ย อาจารย์หนูสอนว่าเอ้ยเราเอามาทำเสร็จแล้วเราไปยิงเฮ้ยมันติดเออมันไม่ติดน้องทดสอบแล้วก็ทำทุกวิถีทางนะครับที่ จะให้มันยิงได้ตัวไหนที่ยิงไม่ได้น้องก็จะไม่มาไม่มาบอกเออไม่มาแนะนำ แต่ไอตัวไหนที่น้องว่าเออมัน work ว่ะมันโอเคมันมีประโยชน์กับ เอฟ ซี เออ เอฟ ซี เราจะได้มีความรู้มีทักษะเพิ่มขึ้นเออ เออการเล่นปืนเราจะได้ไปโม้กับเพื่อนแน่ว่า เฮ้ยนี่กู ดูช่องอาจารย์หนูซีแซดด้วยนี่เออกูได้ความรู้เว้ยได้ความรู้สิ่งนี้เอ้ยมันทำไม่ได้แต่อาจารย์เขาทำได้เออ เออกูไปดูช่องนี้เออได้ความรู้เว้ยความรู้อะไรใหม่ๆที่เขาไม่สอนบางคนเขาก็หวงวิชานะครับหวงวิชาเรา เออก่อนที่จะไปขอ เรียนขอได้นะโอ้ต้องเอาพวงมาลัยไปบ้างนะครับไปไหว้ครับไหว้พี่ครับสอนผมหน่อยครับผมอยากได้วิชา สมมุตินะครับวิชาการประกอบอ่าการประกอบแบบ ตึ้มนะการประกอบแบบนี้เออความรู้แบบทางด้านมัน การชอบมันก็ชอบไม่เหมือนกันมันจะมีสายขาวสายดำเออ คนที่เขาเก่งๆนะเขาเขาบางคนเขาหวงวิชาเขาจะไม่มาบอกเลยอืมคือจบตายก็คือตายที่กูกูจะไม่มาเผยแพร่อะไรทั้งนั้นเออมึงอยากได้มึงก็ต้องมาเป็นลูกศิษย์กูเออต้องซื้อเหล้าซื้ออะไรไป ให้เขานะ อืมเพื่อที่เราจะอยากได้วิชาของเขาอะ เข้าใจไหมแต่สำหรับน้องอ่ะน้องให้ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเคารพเอ่อเคารพนับถือ ครับพี่ๆทุกคนคอยให้กำลังใจนะครับ น้องกว่าจะได้มา เป็นอาจารย์หนูนะครับต้องผ่านโดนด่าโดนตำหนิโดนเพื่อนล้อ เออโดนสารพัดชาวบ้านประนามบ้างเออแต่น้องก็สู้มานะครับสู้ เออน้องๆทุกคนก็จะเห็นคลิปที่ผมลงไว้นะครับเราต้องสู้เออมันจะสักเท่าไหร่เพื่อนทำได้กูก็ทำได้เออมึงคิดว่ามึงเก๋า กูเก๋ากว่าเออในเรื่องปืนนะเออเราก็ต้องคิดแบบนี้อืม บางคนคิดว่าเออเหมือนผมทำแมกกาซีนเนี่ยที่ผมแบบแบบนี้น้องบอกนิ้วชี้นะครับน้องไม่ได้ด่าพี่ เอฟ ซี นะครับน้องขอโทษทุกคนนะครับที่เข้ามาดูคลิป แต่คือที่เราต้องใช้นิ้วชี้นะครับ มันยาว พอมันยาวเสร็จแล้วมันจะปลดล็อกนิรภัยแมกกาซีนนะครับ เออเพื่อที่จะให้เรายิงได้ไอ้นี่มันมาท้าทายนะครับ มาท้าทายแล้วว่าเออ เฮียกูแย่งปืนมึงปุ๊บกูปลดแมกกาซีนออกเฮ็ดแม่มึงยิงไม่ได้เออมึงยิงไม่ได้เออแต่กูดูช่องอาจารย์หนูมาเออกูดูช่องอาจารย์หนูมามันยิงได้เออ เออมึงเอาแมกกาซีนกูไปแต่อีกลูกนึงมึงอย่าลืมมันอยู่ในรังเพลิงเออ เออมึงคิดว่ามึงเก๋ากูเก๋ากว่าเออจำไว้เลยเออ ทีนี้เราก็เกียร์เหมือนที่ผมบอกอ่ะเกียร์สลักนิรภัย แมกกาซีนโอ้พูดผิดไม่ใช่สลักนิรภัยครับไอ้ safety safety magazine เกียร์กลับหลังมาเออแล้วก็เราก็เล็งแล้วก็ยิงตั้มเออ เห็นไหม เหมือนการยิงก๊อกเหมือนกันเห็นไหมการยิงก๊อกบางคนก็ มาด่าน้องบ้างว่ายิงแบบนี้เดี๋ยวเดี๋ยวก็นิ้วขาดนิ้วอะไรเออแต่มันก็ ที่ผมมาทดสอบนะครับผมคือผมคิดแล้วเราต้องมีความรู้นะครับไม่ใช่ว่าเราอยู่ๆแล้วเราทำเก่งทำเออมึงจะทดสอบเราต้องรู้เรื่องเหล็กวัสดุที่เขาเอามาทำวัสดุที่เขาเอามาทำแรง อัดประมาณกี่ฟุตบอลเออเราต้องรู้หมดเลยลำกล้องนี้เกลียวแบบไหนเออเหล็กเหล็กเขาเหล็กกล้ายี่ห้ออะไรเออเราก็ต้องศึกษาเออไกหลอดมีหน้าที่ ยึดลำกล้องให้มันแน่นขึ้นนะครับเออแน่นขึ้นก่อนที่เราจะยิงคือคิด เราคิดแล้วเราวิเคราะห์ เออไม่ใช่ว่าอยู่ๆแล้วอาจารย์หนูเฮ้ยแกมาทำมันเลยว่ะ แกมาทำให้ดูแบบนี้มันอันตรายไหมอะไรไหมผมพยายาม สิ่งที่มันอันตรายผมจะไม่เอามาลงเลยนะครับ เออ จะไม่เอามาลงให้ เอฟ ซี ดู คือสิ่งที่น้องทำแล้วก็น้อง สื่อออกไปคือน้องทำมาแล้ว ทดลองมาแล้ว เออเข้าใจไหม เออประสบการณ์โอ้น้องไม่ต้องห่วง ครับผมปืนติดในรังเพลิงก็มี แม็กปืนพ่อระเบิดก็มี เล็บหลุดก็มีนะครับหัวไหม้อะไรก็ก็มีเออก่อนผมจะมาถึงวันนี้ผมก็คือทั้งทดสอบนะครับทั้งทดสอบและวิจัยทดลองอะไรทุกอย่าง ก่อนที่ผมจะมาทำให้ เอฟ ซี ดูนะครับ อืมไม่ใช่ว่าอยู่ๆแล้วผมมาทำเลยเออ จริงผมคือทดลองมาแล้ว เออถ้ามันได้ผลก็จะเอามาบอก เอฟ ซี ครับถ้ามันไม่ได้ผลผมก็จะไม่ทำเออเพราะว่ามันไม่มีประโยชน์ เอฟ ซี ก็จะมาด่าผมว่า เพื่ออะไร อ่าเพื่ออะไรคือบางคลิปที่น้องทำไปนะครับมันมีเหตุผลของมันเออที่เรามาฝึกนะไม่ใช่ว่าเราอยู่ๆแล้วเออมาฝึกอะไรเล่นๆโชว์เก๋าอ่ะโชว์เก๋าโชว์เออหลอยเท่โชว์สาวไม่ใช่มันเป็นอาชีพของผม อาชีพช่างยนต์อาชีพ ช่างช่างช่างซ่อมรถนะครับเออชอช้างผมอาจจะพูดไม่ชัดหน่อยผมเป็นคนอีสาน เออพอทีนี้ช่างเขาก็ต้องฝึกเออฝึกการ เออใส่แหวนใส่ลูกสูบนะครับ การทำยังไงให้รถวิ่งออกเออต้องไปจูนจูน remap เออเพื่อที่จะให้รถเราแรงขึ้นนั่นคืออาชีพอาชีพของเขานะครับแต่อาชีพของน้องอาชีพของน้องคือน้องต้องฝึกวิชาการใช้อาวุธทักษะต่างๆนะครับ ประสบการณ์ที่เรามีเราก็ต้องฝึกฝน แล้วก็ขัดเกลามันอยู่ตลอดเวลา แต่ถ้าเราว่าอยู่ๆแล้วโอ้มึงเก่งตลอดมึงซุปซุปเปอร์แมนนะครับเออยังไงกูไม่ฝึกก็ได้นี่กูฝึกมาปีเดียวอ่ะเออเป็นเป็นนักเรียนนายสิบนะครับกูเก่งโน่เก่งจนเกษียณมันไม่มีนะครับ ทุกอย่างต้องมีการฝึกฝน อืมฝึกฝนเราฝึกฝนเพื่อให้เกิดความชำนาญในการใช้อาวุธนะครับเออไม่ว่าจะเป็นด้านความรู้ ด้านความรู้ทักษะเราต้องมีการซ่อมเราก็ต้องซ่อมเป็นนะครับเออยิงเราก็ต้องยิงแม่น สอนเราก็ต้องสอนให้จริงเออเรารู้ให้รู้ถ้ารู้ต้องรู้ให้จริง ถ้ารู้ไม่จริงเราอย่ามาสอนเขานะครับ อายเขาเออ เออรู้มาจากไหนรู้มาจากช่องนี้ อาจารย์หนูซีแซดเออสอนแบบนี้เราก็อายเขานะครับเออพอลูกศิษย์เราไปโม้เออมันไม่ใช่เออซึ่งเขาตรวจสอบมาแล้วมันมันไม่ใช่เออมันไม่ใช่อย่างที่ เขาคิดเออมันต้องเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้เออ แต่ถ้าพอผมให้ความรู้ข้อมูลที่ดีๆไป ข้อมูลทักษะที่แบบ เทพๆขึ้น เอฟ ซี ผมก็จะจำไปอ่าจำไปเทคนิคทุกอย่างในการใช้อาวุธเออมันก็จะสะสมประสบการณ์ เอฟ ซี ผมขึ้นมาเออเพื่อที่ให้ แน่นอนนะครับ อืม ชัดเจนเออ โอเค หลักๆ น้องก็มีแค่นี้นะครับ คลิปมันยาวแล้ว น้องก็กลัวพี่ๆ เอฟ ซี คิดถึงก็เลยมาทำคลิปนะครับ ส่วนยอดติดตามอะไรตอนนี้ก็ผมรอ เปิดสร้างรายได้อยู่ครับ ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับ ต้องขอบคุณมากๆครับ ถ้าไม่มีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนก็ไม่มีอาจารย์หนูซีแซดนะครับ ผมรักและเคารพพี่ทุกคนนะครับ คอมเมนต์ผมจะไม่ใช้คำหยาบเออจะเคารพเคารพรักและศรัทธา น้องก็จะทำผลงานดีๆออกมาให้พี่ๆทุกคนนะครับ เอออย่างที่ เอฟ ซี ได้คาดหวังในตัวผมไว้ เออเราจะไม่ทำให้เสื่อมเสียเสื่อมเสียชื่อเสียงเออแก่ กองทหารเป็นอันขาดนะครับ ขอบคุณครับ